สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูแขนะคะวันนี้ครูแขไม่ได้มาสอนวิชาภาษาไทยนะคะแต่ว่าครูแขจะมาสอนวิชาการงานอาชีพนะคะวันนี้ครูแขจะพาเด็กๆมาปลูกต้นหอมกันนะคะแต่วันนี้ครูแขไม่ได้พาปลูกในดินนะคะเราจะมาปลูกในขวดน้ำกันเลยค่ะด้านหน้าครูแขมีทั้งหมดสี่ใบนะคะแต่จริงๆแล้วครูแขปลูกไว้ค่อนข้างเยอะแต่นำมาให้เด็กๆดูแค่เป็นตัวอย่างนะคะครูแขเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนนะคะรู้จักต้นหอมนะคะแต่ไม่น่าจะชอบรับประทานใช่ไหมคะด้วยรสชาติและกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนของต้นหอมนะคะแต่หลังจากดูคลิปนี้แล้วนะคะครูแขอยากให้เด็กๆนั้นมารับประทานผักเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าผักมีวิตามินช่วยบำรุงร่างกายนะคะโดยเฉพาะสถานการณ์ช่วงนี้นะคะไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดมากและก็มาใกล้ตัวพวกเราทุกคนนะคะการรับประทานอาหารนะคะหรือแม้กระทั่งวิตามินผักผลไม้ทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะถ้าเด็กๆไม่ชอบรับประทานผักเนี่ยจะทำให้ภูมิในร่างกายนะคะค่อนข้างจะอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนคนที่รับประทานอาหารครบห้าหมู่นะคะก่อนที่ครูแขจะพาไปปลูกต้นหอมนะคะครูแขจะมาอธิบายถึงประโยชน์ของต้นหอมนะคะต้นหอมนั้นมีสารฟลาโวนอยด์และเคอร์ซิตินนะคะช่วยยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งและป้องกันภูมิแพ้อีกทั้งยังช่วยบำรุงกระดูกนะคะเพราะมีแคลเซียมนะคะน้ำมันหอมระเหยจากต้นหอมนะคะยังช่วยต่อต้านหวัดนะคะนอกจากนี้ยังช่วยลดภาวะเลือดกำเดาไหลด้วยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าประโยชน์ของต้นหอมมีอยู่มากมายนะคะถ้าเราไม่รับประทานภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะคะเด็กๆอันนี้นะคะต้นหอมครูแขปลูกไว้ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองวัดนะคะขนาดของรากกันนะคะเด็กๆตอนแรกเด็กๆนะคะครูแขปลูกมาจากอันนี้นะคะหอมแดงนะคะหอมแดงไม่มีรากเลยแล้วดูตอนนี้นะคะสองสัปดาห์นะคะดูรากนะคะเรามาดูกันนะคะว่า ยาวประมาณกี่เซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเราลองวัดดูด้านล่างสุดเลยนะคะต้นนี้นะคะสิบเอ็ดเซนติเมตรค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะแต่จะยาวกว่านี้อีกนะคะตอนนี้ ก็ยังไม่โตเต็มที่เท่าที่ควรนะคะก็ต้องรอนะคะให้โตมากกว่านี้ถึงเก็บมารับประทานได้นะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้คือต้นหอมใช่ไหมคะเด็กๆอันนี้คือต้นหอมแต่ครูแขปลูกมาจากอันนี้นะคะ หอมแดงนะคะหอมแดงกลายเป็นต้นหอมแต่จริงๆแล้วอาที่เขาปลูกขายตามท้องตลาดอันนี้ไม่ได้ปลูกมาจากหอมแดงนะคะจะปลูกมาจากเมล็ดนะคะหอมแบ่งนะคะปลูกในแปลงผักแต่ว่าครูแขไปดูคลิปใน YouTube มาแล้วคิดว่าเหมาะกับ การปลูกในพื้นที่ที่เราไม่มีพื้นที่มากๆกว้างๆอะค่ะเราสามารถปลูกใส่ขวดไว้รับประทานเองได้ด้วยนะคะยิ่งช่วงเนี้ยโควิดเนี่ยค่อนข้างแพร่ระบาดนะคะอะไรที่เราสามารถปลูกไว้รับประทานเองที่ที่บ้านได้เราก็ควรปลูกเอาไว้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะเด็กๆว่าเราจะปลูกต้นหอมเราใช้อะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะ หนึ่งเลยนะคะขวดน้ำค่ะขวดน้ำนะคะถ้าที่บ้านเด็กๆมีขวดน้ำดื่มยี่ห้อไหนก็ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะหนึ่ง สองนะคะคัตเตอร์นะคะ สาม กรรไกรค่ะ แล้วก็ สี่นะคะต้องมีน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำเติมห้า หอมแดงค่ะ อ่ะแต่ว่าครูแขจะแนะนำนิดหนึ่งนะคะขวดน้ำดื่มนะคะเด็กๆอ่ะให้ผู้ปกครอง ตัดให้นะคะเพราะว่าถ้าเด็กๆตัดเองใช้คัตเตอร์อาจได้รับอุบัติเหตุได้นะคะอันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานี้ครูแขตัดมาแล้วนะคะเด็กๆเราจะตัดประมาณไหนแล้วก็ขวดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะก็ตัดนะคะมันจะมีรอยรอยคอขวดอยู่ด้านบนนะคะก็ก็ตัดออกตัดนะคะแล้วก็เปิดฝาออกนะคะแบบนี้นะคะเรามาดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูของส่วนของ หอมแดงนะคะหอมแดงในหนึ่งพวงที่เราซื้อมาเนี่ยจะมีหลายขนาดนะคะครูแขแนะนำว่าให้ใช้หัวใหญ่นิดนึงนะคะให้ดูจากตรงฝาขวดเนี่ยค่ะเด็กๆนะคะถ้าเราใช้ขวดที่ มันมีความกว้างค่อนข้างเยอะถ้าหอมแดงเราหัวเล็กจนเกินไปนะคะเราจะใส่แล้วมันจะตกลงไปในขวดแล้วมันจะเน่านะคะไม่เจริญเติบโตนะคะเราต้องดูขนาดของหอมแดงนะคะให้ใหญ่กว่า นะคะตรง ตรงรูขวดนะคะนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตัดจุกนะคะหอมแดงมันจะมีขาวๆข้างบนนะคะเด็กๆก็ตัดออกนะคะ ตัดออกนะคะข้างล่างก็เล็มนะคะถ้ามีเปลือกหรืออะไรนะคะมีรากนะคะก็เล็มออกได้นะคะง่ายมากเลยครูแขบอกว่าปลูกง่ายมากเลยหอมแดงนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองวางกันก่อนว่าเราใส่ในอันนี้ได้ไหมอันนี้เห็นไหมหล่นใช่ไหมคะมันยังเล็กไปนะคะเดี๋ยวครูแขดูอีกหัวหนึ่งนะคะ เมื่อกี้มันเล็กไปนะคะเด็กๆมันใส่จะไม่ค่อยอยู่นะคะเดี๋ยวดูอันนี้นะคะได้ไหม เดี๋ยวครูแขขอตั้งในนี้ก่อนนะคะอ่าเราตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามาใส่แบบนี้นะคะใส่ลงไป นะคะใส่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ เอาหอมนะคะหอมแดง ใส่ลงไปในรูนะคะ อันนี้ถ้าอ่ะอยู่ไม่เอ่ย อ่าอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเติมน้ำกันนะคะน้ำนะคะใส่ลงไปในขวดเลยนะคะเด็กๆ ใส่ไปประมาณก็เกือบเต็มเลยนะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาฝาใส่ไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาหอมแดงนะคะ ด้านที่เป็นรากเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้ำเยอะไปเด็กๆก็ตักออกนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็เอาตั้งไว้นะคะ ในที่ร่มๆนะคะ แล้วก็พอมีแสงแดดก็เอาออกไปตากแดดบ้างนะคะ อันนี้นะคะ ที่ครูแขปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวครูแขจะแอบชิมรสรสชาตินะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะครูแขมีน้ำเตรียมน้ำมาล้างด้วยนะคะ เดี๋ยวครูแขจะชิมให้ดู บางคนเนี่ยเจอเนี่ยจะเขี่ยผักออกนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวเจอต้นหอมเขี่ยออกเขี่ยออก แต่ครูแขจะบอกนะคะ ถ้าใครเป็นหวัดเนี่ยรับประทานเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำให้หวัดหายเร็วนะคะ แล้วก็ขับเสมหะด้วย เดี๋ยวครูแขล้างน้ำเปล่าแป๊บหนึ่งนะคะ ล้างน้ำล้างน้ำนะคะ ก็ครูแขชอบทานผักค่ะ ชอบค่ะ อืม อืม ก็จะมีความฉุนๆนะคะ รสชาติฉุนๆ แล้วก็ขมนิดๆนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปใส่ในยำนะคะ บีบมะนาวรสชาติเปรี้ยวๆเนี่ยรับรองว่าแซ่บมากๆเลยนะคะ เด็กๆนะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนำไปลองทำกันดูนะคะ ปลูกผักในขวดน้ำนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ไว้พบครูแขในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ